สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับวันนี้ลุงดำก็จะมาแนะนำการทำว่าวกล่องนะครับ วันนี้การทำว่าวกล่องของลุงดำตอนนี้ลุงดำก็มัด มัดมัดเชือกหรือมัดด้ายเสร็จแล้วนะครับ มัดด้ายเสร็จแล้วก็มีโครงสร้างอย่างนี้เขาเรียกว่ากล่องสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็ อ่าที่เรานำแบบก็มาจากต่างประเทศนะครับตอนนี้ แต่ต่างประเทศเขาจะใช้พวกกาไฟหรืออะไรอะ เหมือนคันเบ็ดนะครับมาทำโครงว่าวนี่ครับ แต่คนไทยก็มาดัดแปลงใช้จากไอ้กาไฟหรือโครงว่าวที่เขาทำเบ็ดอะไรนะแข็งๆนะครับ คนไทยก็ที่เขา แข็งๆที่เขาทำกลางเต็นท์นะครับหรือคันเบ็ดฝรั่งนะครับ แต่นี้คนไทยก็มา มาเอาไม้ไผ่ทำแทนนะครับ ตรงนี้ โครงสร้างจะเป็นไม้ไผ่นะครับ นะครับ และไม้ไผ่มันจะมีความเหนียว และก็เบานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกาวลาเท็กซ์นะครับกาวลาเท็กซ์นี่ กาวที่ไม้ที่เราเหลาไว้เราประกอบโครง ตลับเมตรนะครับตอนนี้ นะครับ โครงว่าวที่ผมให้ทำ ที่ผมทำนี้นะครับ ตอนนี้ก็ร้อยประมาณร้อย จากตรงนี้นะครับจากโครงตรงเต็มโครงตรงนี้ เนี่ยครับที่เราให้ดูโครงนี้นะครับถึงตรงนู้นสุดท้ายที่ก้านยาวนะครับและจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ฝั่งนี้นะครับนี่โครงสร้างจากนี้ถึงตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยถึงตรงปลายนี่นะครับตรงนี้ ประมาณร้อยห้าเซนนะครับ เซนติเมตรนะครับแล้วเราก็มาแบ่งตรงนี้นะครับนี่ แบ่งตรงนี้ที่เราเห็นนะครับนี่ สามสิบห้าเซนนะครับสามสิบห้าเซนนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็สามสิบห้าเซนเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็สามสิบห้าเซนนะครับสามสิบห้าเซน ไอ้ปีกว่าวที่อยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็สามสิบห้าเซนนะครับตรงนี้สามสิบห้าเซนนะครับ นะตรงกลางตรงนี้เราเห็นเนี่ยสามสิบห้าเซนนะครับ แต่ตรงกลางที่เรามาบวกกันกากบาทตรงนี้เราเห็นกากบาทตรงนี้นะ ประมาณสิบเจ็ดเซนจุดห้านะครับสองนี่ก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดเซนจุดห้านะครับ เนี่ยสิบเจ็ด สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ แล้วก็วัดกึ่งกลางระหว่างตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ นะครับมัดให้ตรงกลางนะครับ มัดตรงกลางแล้วก็ขึ้นโครงฝั่งนี้ก็ขึ้นโครงนะครับนี่ นะครับ มีไม้ทั้งหมดก็ตรงนี้ก็สี่อันนะครับสี่อันตรงนี้ แปดอันนะครับไม้ประคองตรงนี้แปดอันอันนี้ก็หนึ่งอันสองอัน สามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันนะครับฝั่งนี้ด้วยครับเนี่ยอีกสองอัน นะครับ พอขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับนี่ขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับนี่ พอครึ่งโค้งมัดเสร็จแล้วก็เอาธูปหรือพวกยากันยุงอะแล้วก็จุดพวกหนวดตรงนี้ นี่หนวดด้ายนะครับ หรือเศษด้ายที่เรามัดไอ้ตัวนี้มัดมัดตัก ไอ้ตัวนี้มัดเพื่อทากาวนะครับ จุดได้ไอ้หนวดด้ายตรงนี้จุดแล้วก็ และสิ่งสำคัญนะครับต้องกาวลาเทคนี่ครับกาวลาเทคนี่ กาวลาเทคนี่ก็ พอนั้นก็เสร็จแล้วก็มัดเสร็จแล้วแล้วก็เอากาวลาเทคมาทาตรงนี้ทากาวทุกมุมที่รอยมีการมัดนะครับ ข้อต่อตรงนี้ข้อต่อหรือข้อต่อนี้หรือก็ต่อนี้ มัดกันเพื่อไม่ให้ด้ายตรงนี้ขยับนะครับตรงนี้ขยับ พอโดนเออโดนลมแรงนะมันจะขยับและมันจะไม่ได้องศานะครับ จะเป๋หมดเลยครับและมันก็จะตกในที่สุดถ้าเราทากาวเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อด้ายหรือเชือกตรงนี้ก็ไม่ขยับไปไหนนะครับ นี่ครับ การทำพวกนี้ก็เป็นพวกสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ เวลาว่าวมันขึ้นก็ขึ้นสไตล์อย่างเงี้ยเนี่ยสไตล์อย่างนี้นะครับ นะครับ สไตล์อย่างนี้นะครับ ส่วนที่สำคัญสาย สายทุงหรือสาย เขาเรียกสายทุงสายธงที่สายมัดว่าวอยู่ตรงนี้นะครับเราพูดง่ายๆคือสายมัดว่าวดีกว่า สายทุงสายทุง อ่าสายนี่สายมัดว่าวตอนแรกมัดว่าวจะอยู่ตรงนี้นะครับสายเดียวนะครับ พอสายเดียวการถ่วงของว่าวคือตรงนี้จะเป็นหนึ่งส่วนเราแบ่งเป็นสามส่วน นี่หนึ่งส่วนนะ สองสามนะครับเราก็จะมัดมัดที่ส่วนที่อยู่ที่ด้านท้ายนะสองส่วน ส่วนที่อยู่ด้านหน้าในหนึ่งส่วนก็จะมัดสายธงตรงนี้สายทุง นะครับหรือสายที่เรา วิ่งว่าวนะครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้ การทำว่าวนี้ก็ไม่ยากนะครับคือมันต้องได้ ได้สัดส่วนนะครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือ การขึงไม่ให้มันโยกหรือเป๋ไปเป๋มานะครับตรงนี้ นี่ ขึงตรงนี้ขึงนี้ไม่ให้เป๋ไปมาเวลาขึ้นเสร็จแล้วมันจะขึ้นสวยมากนะครับไม่มีการเป๋ลมไอ้ตรงกล่องตรงนี้ที่เราเห็นกล่องตรงนี้ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เราก็จะปิดได้นะครับตรงกลางไม่ต้องปิดนะครับนะครับ นี่ตรงนี้เราเรียกว่ากล่องกล่องร่อนลมหรือกล่อง ประคองว่าวให้ว่าวมันขึ้นตรงนะครับ นะครับ วันนี้ลุงดำก็มาแนะนำการทำว่าวกล่อง แค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงดำ อ่าแปะ แปะกระดาษแก้วกระดาษใสเนี่ยสีนี่เงี้ย ลุงดำจะทำให้ดู อ่าคลิปที่สองนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากลุงดำนะครับ